สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่งานสตรีทอาร์ตโคราช สองพันยี่สิบสาม นะครับ
ใช่แล้ว
วันนี้พาน้องโกะมาดูกิจกรรมนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย ภายในงานจะมีอะไรกันบ้างนะ ไป ไปเลย
องจิ๋ว
ใช่โอ่งเหรอพี่แอม นี่ดินที่เขาใช้ปั้นเห็นไหมนี่
โอ่ง
นี่ นี่คือแป้นที่เขาปั้นเนี่ยพี่แอม
อ๋อ
นี่ไง แต่จริงๆเขาต้อง
แล้วมันก็
เขาต้องติดสายพานด้วย พอติดสายพานมันก็จะหมุนเขาก็จะมือลูบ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 ขึ้นรูปแบบนี้ครับ
มันทำมาโชว์
นี่ ระวังทำหล่นแตกนะน้องโกนะ อย่านะ
พ่อครับ
<laughs> ครับผม
ทำยังไงให้มันแข็ง
ทำยังไงให้มันแข็ง เขาก็
ตัก เอาไปเผา
ตากให้มันแห้งแล้วก็ไปเผาไงครับ
แล้วเผามันจะไม่ละลายเหรอ
มันไม่ละลายครับ มันก็จะแห้งครับ เหมือนอิฐนะครับ
หยิบ
ใช่ เหมือนอิฐแดง
สีแดง
กลับมาวิธีเหมือนกันเลย เอาดินไปเผาครับ ถึงได้ชื่อว่าเครื่องปั้นดินเผาไง
อ๋อ
อ๋อ อ่า ครับผม ตัวอะไรครับเนี่ยน้องโกะ
ไดโนเสาร์
นก นกกระเรียน
ไม่ใช่ไก่
นกกระเรียนครับ ไปดู ไปดู ไปดู
เฮ้ย อ๋อนี่อะไร ระวังมันหักอ๋อนี่อุ้ยมีไดโนเสาร์ด้วย จับหางก็ได้
ยืนหน่อยลูก ไดโนเสาร์นอนแล้ว เอาน่ากลัวจังเลย โอ้ ไดโนเสาร์มากัดกล้องทำไมครับ อร่อยไหมครับ หัวไม่ล้อขาเลยอะครับ หัวล้อขา ล้อตัวเลยครับ
อ้าวแล้วไปไหนเนี่ย
มา
ขออันน้อยก็แล้วกัน
เอาหนึ่งสอง ของพ่อสีเหลืองนะ
มีอันสีส้ม
น้องโก้เป็นสีไม้ใช่ไหมครับ
สี
อ้าว <laughs> หยุดของพ่อเลย
อ้าว
น้องโก้ชนะเฉยอ่ะ โอ้ แพ้น้องโก้เฉยเลยครับ
เอาไว้เอาไว้ หนึ่งสอง เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหมเอาไหม
มาแข่งกัน แข่งกัน มาเร็ว คนละอันเร็ว
ไม่เป็น
ทำไม่เป็น
เนี่ย
<laughs> ทำไม่เป็น
อันนั้นหนูเอาไว้นอนกันเลย
หนึ่ง สอง
แง่เอ้า
<laughs>
เอามา
มีกระบะทรายให้เล่นด้วยเหรอครับ
ว้าว
มีอะไรอยู่ภายใต้ทราย
ลูกแก้วเนี่ย
พี่แอมมาทางนี้ครับ พี่แอมแบ่งกันแบ่งกันแบ่งกันเล่นครับ
อ่า อ่าอยู่ในนรกนี่ส้มยักษ์
โอ้ยอะไรอ่ะว้าวปู
เจอปูด้วยเหมือนอะไรน้องโกะ เหมือนซ่อมเหมือนซ่อม
ปูเลย
ส้มส้มนรก
มัน
อะไรนะเหมือนซ่อมนรก เขาเรียกอะไรหอก หอกใช่ไหมพี่แอม
น่าจะใช่
โอ้
นี่ฝนตก
นี่ มาล่อนทรายกันครับพี่แอม
พี่แอมขอเล่นได้ไหมได้เลย
ลูกก็ยังไม่ได้เล่นเลย
หนูตอนนั้นหนูร่อนหนูได้หินเยอะมาก
ดูดิ
ครับ ไม่เป็นเลยครับ
เอา
เอาต้องเป็นทรายเปียก
ต้องเป็นทรายเปียกใช่ไหม
นี่เป็นทรายแห้ง
จะได้อะไรเอ่ย ได้แต่ก้อนกรวดครับ
ดูดิ
นี่พ่อ
ดูดิ
ครับ
ว้าว ขอขอขอเราเล่นก่อน
นี่ได้ทรายเอ้ยได้ดินเอ้ยหิน
ได้ดิน ได้หินเหมือนกันเลยครับ
ขอด้วยขอด้วย
ยังยังไม่ได้
ทรายเหมือนบ้านเราไหมพี่แอม
เหมือนบ้านเราเลย
ทรายเหมือนบ้านเราเลยเนาะ
แต่ว่าบ้านเรามันชื้นเปียกๆนี่สั่งบ้านตรงนี้เลย
เอา จำได้อยู่ นะ
สั่งบ้านตรงนี้เลย
สร้างบ้านตรงนี้เลยเหรอครับ
นี่โรงเรียนเพราะ
ใช่
นี่มีไก่ด้วยแล้วก็
ว่า
ไก่ไก่ต้องอยู่บนหลังคาครับ
นี่
แต่ว่าหลังคาเอ้ยไม่ใช่ขาไก่เราหายไปหนึ่งข้างครับ
นี่นี่
ปา
ดูดิ
ปา
ไดโนเสาร์ ไก่ไก่ร้องไง
กบกบ
เออีเอ็กเอไก่ร้อง
กา
ไก่ตัวผู้ไก่ตัวผู้ ไก่ตัวผู้ร้อง เอกเอกเอกไก่ตัวเมีย กระตัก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  แล้วมีอะไรพี่แอม
ตรงนี้มีเป็น มีสัตว์
อ๋อตรงนี้เป็นฟาร์มนี่นะมีวัวด้วย
ป่า มีมีบ้าน
นี่เราสร้างบ้านไว้แล้วตัวอะไรเข้ามา
นี่
ถ้า
บ้านเรซิน
ไม่ได้
ถ้าเราทำกระบะอย่างนี้ไว้เล่นดีไหมพี่แอม
ตัวอะไรเข้ามาไม่ได้
ดี
ดีใช่ไหม
ใช่ มีหินด้วยนะหินสวยเหมือนกันเนี่ย
นี่มีตึกด้วย
ตัวอะไรเข้ามาไม่ได้ห้ามทำบ้าน
อันนี้เหมือนโรงเรียนเลย
โอ้ยดูหมาป่าสิพี่แอม
โอ้โหหมาป่า
หมาป่าขาหายไปไหนครับ สงสัยจะโดนฮิปโปงอ่ะว้าว <laughs>
ตกใจ สร้างเป็นสร้างเป็นตึกดีกว่า
สั่งเลยครับ
สร้างบ้าน
น้องโก้จะสั่งบ้านนะครับ พี่แอมทำอะไรเอ่ย
สร้างตึก
มาเล่นเกมตึกถล่มกันดีกว่ามา
เค
มาต่อเกม ตึกถล่มกันครับพี่แอม
มาเลย
มาเดี๋ยวพ่อขึ้นฐานให้ก่อนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี
มา
่ เอากี่ชั้นดีครับ
สามสิบชั้น
โอ้สิบชั้นเลย
เดี๋ยวต่อมาแล้ว
เอาอีกพี่แอมสูง
ไปก่อน
เฮ้ยพอไม่ถึง
ไป
แล้วก็มาต่ออีก ต่ออีก ตอนนี้ตึกของเรายังสูงเลยครับเขาเล่นเขาเรียกเกมอะไรพี่เอ็ม
ติดถล่ม
เกม
ตึก
หรือเปล่า
เกมต่อหล่น
ถล่ม เกมถล่ม
เกมต่อหล่น พอยังอ่ะเออเออ
ไดโนเสาร์จะขึ้นตึกอย่างเดียวเลยครับ อีก
พ่อ
Yes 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 yes
มันจะคว่ำแล้ว
พี่แอมปล่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่คว่ำ
ไม่คว่ำ
น่าจะช่วย
Yes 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 yes
โอ้ อย่างสูงเลยอ่ะน้องโก้
เกือบเท่าพี่แอมแล้วอ่ะ
อันน้องโกโก้มันร่วง
เราจะได้เล่นไหมเนี่ย
ว้าย เฮ้ย
<laughs> เรียบร้อยไม่ได้เล่นเลย โอ
เย้
้
ทำไม
อืมกรอบเลยเป็นไง ทำหน้าฟินเลย
โคตรกรอบ
โคตรกรอบ
อร่อย
อร่อย ต้องชิมก่อนก่อนที่จะไปขอทำต้องชิมก่อนนะรู้ไหม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไปลองทำดูเนาะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
มา
พี่แอมขอลองทำนะครับ
อ่ะเขย่าเขย่าหน่อยหนึ่ง ค่อยๆจุ่มจุ่มให้มันมิดนะอ๋อ เบาๆมิดมิดไปอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ใหม่
ไวไปลูก ช้าๆ เดี๋ยวหนูปล่อยก่อนลูก เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันไม่หลุดจากพิมพ์ลูก
ใช่มันไม่หลุดจากจริง
พี่แอมมือไวไป <laughs> จุ่มสมิธเลย
อ่ะค่อยๆวาง
ค่อยๆวางลูก
ค่อยๆอ่ะไม่ใช่วางเขย่าเขย่า วางเงี้ย เขย่าสูงขึ้นยกขึ้น
ติดพิมพ์แล้ว
เป็นเราก็ค่อยๆแคะออกตั้งตั้ง ให้มัน เออขยับหน่อยนึง วางค่อยๆจับหมุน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  หมุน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 ให้เขย่าแล้วก็ ดึงขึ้น อีกนิดนึงไม่เป็นไรอ่าออกแล้ววาง
โอเคหลุดแล้วครับ
อันนี้ดูสวย นะนะ นะค่อยๆทำนี้ เดี๋ยวมันก็จะพับง่ายขึ้น แล้วก็แย่ๆลงไป อย่างนี้อ่า เราก็ดูว่ามันมันมันจะพอจะขึ้นหรือยังน่าจะพอขึ้นได้แล้ว แย่รู
อย่าไม่ถูกรูเลยพี่
อ่าจับอ่าจับ ขึ้นนะ ขึ้นอ่าเคาะเคาะหน่อยนึง เอาวาง
<laughs> อย่าให้หล่นนะลูก
เออ
โอเค
เอ อนี่สวยสีสวยขึ้นละ
<laughs> โอเค
ไฟมันไม่ค่อยร้อนละ
อ่ะพอแล้วลูกขอบคุณค่าก่อน อ่า
ครับ
เอ๊ะ เอ้ย เจอแล้วหนึ่งตัว
ต้องแข่งกันไหมพี่แอม
โอเคแต่ว่ามันมีอันเดียวนะ
อะไรคือมีอันเดียว
อ่าที่คีบอ่ะเอ้ยที่ที่นั่นอ่ะ
คีบ คีบกับตกแข่งกันเลยสิ
โอเค
นับนับจำนวนก่อนพี่แอมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เอาแค่แปดแปดชิ้นพอครับ
หนึ่งสองสามสี่
อ่ะพร้อมเริ่มครับมาคีบกับตกใครจะชนะครับตอนนี้พี่แอมคีบออกเรื่อยๆครับ <laughs> อีกการรอ โอ้ จะได้ไหม <laughs> โอ้ย โอ้ยพี่แอมเร็วเร็วน้องโก้เร็ว เร็วครับเร็วครับน้องโก้เร็วอีกนิดเดียวครับ อีกนิดเดียว <laughs> ยังไงก็แพ้ยอมรับโชคชะตา
โก้ยังไงโก้ก็แพ้ มา
นี่ตรงนี้มี kitchen ด้วยพี่แอมคืออะไรครับ ข้าวโพด
นี่ทอด
ครับผม นี่พ่อครัวจะทำอะไรครับ ทำเมนูอะไรครับวันนี้ครับ
น้องวัวไปต้ม
โอ้จะไปต้มเนื้อวัวเลยนะครับ
สวัสดี
นี่น้องโก้จะผัดกะเพราให้กินเหรอครับ
ไม่ใช่ผัดกะเพราครับ
ผัดกะเพราไม่ใช่ผัดกะเพราครับแล้วทำอะไร
นี่ครับแกงฟักทองครับ
โอ้จะแกงฟักทอง
นี่นะครับเดี๋ยวจะทำต้มอึ่งให้กินนะครับ
โอ้นี่กบครับไม่ใช่ต้มอึ่งครับ ขอเป็นต้มเป็ดแทนได้ไหมครับนี่
ได้เลยต้ม
หรือไม่ก็เป็ดปักกิ่ง
ไหนครับ
เป็ดปักกิ่ง
เป็ดปักกิ่งหรือเป็ดกีตาร์
เป็ดกีตาร์
กินไอศครีมก่อน <laughs> อย่าไปอมสิทำท่าเฉยๆ
กินก่อน
เอาไว้ตีไข่ไม่ใช่มาตีเป็ดพี่แอม ต้องไปหาไข่มาก่อน นี่นี่ไข่พอเห็นหนึ่งใบ
ขอหนึ่ง
ไข่เป็ดแน่นอนเลย ต่อไข่ต่อไข่
ทั้งลูก
ใส่ไปทั้งลูกแล้วก็ คนคนคน
จะเอาเครื่องปรุงมาใส่
ชิมก่อนชิมก่อน
เครื่องปรุงใส่ เอ้าแกงฟักทองสองลูกของน้องโกะอาชิมชิม
รส
แซ่บบ่
รสชาติ
ต่อไปก็ใส่เนื้อหนูลงไป
ต้องใส่
โอ้โห
เข้าไปนิด
ผสมเนื้อหนูด้วย
บอกเลยแซ่บอีหลี
ใส่อะไรนั่นน้องโกะใส่อะไร
เกลือ
ใส่เกลือด้วยโอ้โห
โอเคจากนั้นเราก็ยก
ลองกินก่อน ลองกินก่อน
อืมก็อร่อย
ผงชูรส
ก็อร่อย <laughs> โอ้โหใส่ผงชูรสด้วยผงนัวผงนัว
แล้วตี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 
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วก็ รับประทาน
จิ้ง
รับประทานกันครับนี่ของหวานกินของหวานก่อนแตงโม กำ
เชิญรับประทาน
ฉันรับประทานแตงโมค่ะ
อร่อยมาก
เดี๋ยวมันนี้จะต้มเนื้อวัวให้
ต้มเนื้อวัวอีกแล้ว
ต้มเนื้อวัว บอกว่าหน้ามันเลย
<laughs> ขาโทงเพลงพี่แอมลองเล่นไหม ขอขอยืมได้ไหมครับอ่านี่อันนึงพี่แอม นี่เห็นไหม เขาเล่นแบบนี้เลย
เอาเล็กสุดเลยเหรออยาก
ขึ้นแล้วก็เดิน
เอาเอาเล็กสุดเลย
เด็กๆเด็กๆสมัยนี้ไม่เคยเห็นนะ นี่เล่นแบบนี้ครับ ต้องเอาไว้ด้านข้างพี่แอม น้องโก้ลองไหม เดี๋ยวให้น้องโก้ลองด้วยนะพี่แอม
อุ้ย
ก็ขอลอง
แน่ดู
พี่แอมให้น้องโก้ลองหน่อย
เอา
นี่ได้แล้ว ทำไม
ขาโทงเทงขาโทงเทงครับ
ถอยหลังกัน
<laughs> เล่นไม่เป็นล็อกแต่ขอลองใช่ไหม ยังไงก็เล่นไม่ได้ยืนยันว่าเล่นไม่ได้แน่
ตรงตัวไงหาตรง
มา เฮ้ยเฮ้ย <laughs> เรียบร้อย
ก้าวขาดิยืนแล้วก็ก้าวขาดิหนูยืนอย่างนี้ปุ๊บแล้วหนูก็ก้าวขาดิก้าวขาไปข้างหน้านี่น่ะเนี่ยก้าวขาไปเงี้ย
ไปด้วยแล้วก็เข้ามา
ก้าวขาไปข้างหน้าตรงตัวให้อยู่เออ
นะจนตัวอยู่ที่เหรอ
ยากไหมครับ
ยาก
ยาก
ยาก <laughs> หนึ่งชั่วโมงผ่านไปครับ
เฮ้ยพ่อตะกี้หนูเดินได้เก้าเดียว
ก็ได้แค่ก้าวเดียวอยู่อย่างนี้นะครับมาตั้งนานแล้วน้องโก๊ะ
แต่ว่าเมื่อกี้หนูได้สามเก้า
ยังได้สามก้าวเลยเหรอ
ใช่แล้วก็ได้หนึ่งเก้าอยู่
อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับน้องโก๊ะกับพี่แอมต้องไปแล้วนะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่แอมบ๊ายบาย